ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เก่าเด้อครับพี่น้อง นี่สวนนี่ก็สิอยู่บ้าน ในบ้านนาเจริญครับตำบล นาเยี่ยอำเภอ นาเยี่ยของเฮานี่แหละครับจังหวัดอุบลราชธานีสวนนี่ก็คือเต็มที่ใหญ่เต็มที่สูงประมาณ3 เมตรครับพี่น้องความสูง งามคักงามแน่อันที่เห็นใบใหม่ๆอยู่มันบ่แม่นข่าตายเด้อครับคือว่าเพิ่นบ่ได้แต่งบ่ได้แต่งบ่ได้ตัดบ่ได้แต่งลำเก่าออก ก็เลย ปล่อยของเขาเองครับพี่น้อง ครับ ก็คือจังซี่ครับพี่น้อง ความงาม สวนนี่ก็สิอยู่มีประมาณจัก200กอ200กอเอาออกไปน้อยแน่แล้วครับ ออกกันนี่บ่จักกี่กอแล้ว5-6กอนี่ครับพี่น้อง5-6กอ คือทาง น้ำยืนเพิ่นมาเอา ทางน้ำยืนเพิ่นมาเอาครับ มาเอาเป็นกอมันแนวมันบ่อยู่ไกลกันเนาะครับเนาะน้ำยืนกับ นาเยียก็ ห่างกันประมาณ50 กิโลครับเพิ่นก็เรียนมาเอาเอง ถ้าพี่น้องสนใจพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับพี่น้องพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ก็โทรเข้ามาครับ0630244651ครับ0630244651ครับ ครับ สวนนี้เพิ่นสิปลูกแบบ บ่ได้ยกร่องเด้อครับพี่น้องบ่ได้ยกร่องปลูกไปเลย บ่ตอบบ่ได้ยกร่องยกหยังหรอกครับคือว่าอันนี้เป็นดินเพิ่น ถมใหม่ถมทีใหม่ครับเอามาปลูกเลยครับ ก็บ่แม่นดินทรายล้วนอันเป็นดินลูกรัง เป็นดินลูกรังนะครับพี่น้อง แต่ว่าความสมบูรณ์นี่หายห่วงครับพี่น้อง คือว่าบ่ได้ยกร่องเพิ่นก็สิปล่อยลงไปนี่เลยครับน้ำ เวลาน้ำมาหรือว่าเวลาให้น้ำก็ ให้น้ำก็คือบ่ได้ใส่ระบบน้ำอิหยังมากมายครับก็คือใส่สายยางนี่ครับหดเอาแต่ที่แรกครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ บ่ได้หดแล้วครับโดนๆก็จังหดเทื่อหนึ่ง บ่ถือว่าขี้ร้ายเด้อครับอันนี้ราคาข่างามก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง ใบแบบใหม่ๆแห้งๆสิก็คือลำเก่าเฉามันสิเฉาของเขาเองเนาะครับพี่น้องเฉาของเขาเองก็คือว่า สิบ่ได้แต่งบ่ได้ตัดออกครับบ่ได้แต่งตัวปล่อยให้เฉาลงเลยครับ มันก็บ่ค่อยงามปานใดคันเฮาเบิ่งทางนอกจังซี่แต่ว่าคันเฮาเวลาสางออกแล้วเวลาเฮาเอาขึ้นมาแล้วจังซี่ครับรากเดินครับ รากนี่ยาว เงากอที่ว่าผมเอิ้นว่าหลุมว่าหลุมนี่แหละครับก็งามครับพี่น้องพุ่นล่ะครับเบิ่งความงาม สุดยอดเลยแหละครับพี่น้อง สูง3 เมตรหมดครับเสมอกันไปหมดครับพุ่น บ่สามารถที่เข้าไปเบิ่งได้แล้วครับพี่น้องมันรก คือว่าบ่ได้สางบ่ได้สาออก อันที่เห็นเป็นแปลนข้างล่างเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ครับพี่น้องคือว่าข่านี่มันสิคลุมหญ้าของเขาเองครับคลุมตามธรรมชาติของเขาเองครับ คลุมแบบธรรมชาติ ถึงว่าเราบ่ได้ ดายหญ้าบ่ได้เอาหญ้าจังซี่ก็มันสิแปลนเองเลยครับพี่น้อง นี่แหละคืออีกสวนหนึ่งครับพี่น้อง ยังหลายอยู่เด้ครับพี่น้อง นี่ครับ เข้ามาข้างในสิครับ มันก็มีกอน้อยกอใหญ่นำแหน่แต่ว่าถ้าเฮามาเอาอยู่สวนจังซี่ก็เลือกเอาเนาะครับพี่น้องเลือกเอาเป็นกอเอาก็ได้ กอน้อยก็ว่าไปตามน้อยแล้วครับพูดถึงราคาเนาะ ถึงราคาครับ น้อยก็ว่าไปกันไปตามน้อยใหญ่ก็ว่าไปกันไปตามใหญ่ ครับราคาก็ต่อรองกันได้ครับพี่น้องบ่แพงครับพี่น้องมาเอาอยู่สวนจังซี่แต่ว่าถ้าเฮาส่งทางสวนเฮาส่งก็คือส่ง บรรจุใส่กล่องนะครับเต็มกล่องใหญ่จังซี่ครับอย่างต่ำก็คือ30หลุมครับแยกหลุมเป็นเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ แยกหลุมเรียบร้อยแล้ว พี่น้องเอาไปก็บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยครับขุดหลุมลงก็พอถมหัวพอ ท่วมหัวข่าจังซี่ก็ถมเลยครับกลบเลยปลูกง่ายๆบ่ต้องรองพื้นเด้อครับข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับปลูกง่ายๆ บ่ต้องรองพื้น3 เดือนก็แทงหน่อหลายแล้วครับต้นสูงแล้ว อายุ3 เดือนนะครับ อันนี้ข่าตัวนี้ข่าอยู่นี่ก็อายุได้ ปีกว่าครับนี่ราคาเหมาะพอดีก็คืออายุปีกว่าครับพอที่เป็นสายพันธุ์ได้คือตัวนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าข่าเฮาปลูกอยู่สวนสิเฮาแยกเองได้อยู่ครับ ถ้าอายุ8 เดือนแยกเองได้แต่ว่ามันก็ อันใดแยก แต่ว่าเฮาก็แยกแบบว่าเลือกเอาเนาะครับบ่แม่นว่าสิเอาหมดสู่หลุมเด้อครับบางหลุมมันก็อ่อนอยู่ ถึงว่า8 เดือนแล้วอยู่ก็จริงแต่ว่ามันสิมีหน่อน้อยหน่อแขนงมันออกมาข้างๆจังซี่ก็อันนั้นเอาไปปลูกใหม่จังซี่ก็นานติดเด้อครับพี่น้องนานใหญ่อีกแล้วครับพี่น้องเกิดปัญหาอีกแล้วครับแต่ว่าถ้าข่านี่ถ้าอายุปีขึ้นไปนี่คือ ได้หมดทุกเหง้าได้หมดทุกหลุมครับพี่น้องติดหมดทุกหลุมครับเพราะว่าสมบูรณ์หมดทุกลำครับ ครับพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่ก็แม่นข่าเหลืองนะครับนี่ข่าเหลืองเด้อครับนี่ เบิ่งรอบๆสวนครับพี่น้องพุ่นล่ะโอ้ยแดดแดดมื้อนี้ แดดคักพุ่นครับอันนี้ข้างๆเพิ่นสิปลูกข่าเหลืองไว้ ครับเป็นข่าเหลือง อันนี้ข่าเกษตรแดงใหญ่ เบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่200กอแล้วครับข่าเกษตรเฉพาะข่าเกษตรแดงใหญ่นี่อยู่สวนนี่ครับยังหลายเลยครับออกจากสวนนี่ก็มีสวนใหม่อีกเนาะครับพี่น้องออกจากสวนนี่ก็มีสวนใหม่อีกครับถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาครับ0630244651ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามชมเด้อครับพี่น้องขอบคุณมากครับ